แฟนมวย
คนที่มีหัวใจมวยไทย
เหมือนกับท่านผู้มีเกียรติที่มาวันนี้
ทุกท่าน
ท่าน ให้การสนับสนุน
ครับแต่ว่าทุกท่านมีส่วนส่งเสริมและอนุรักษ์มวยไทยด้วยนะครับ
กิจกรรมนี้ ต้องขอบคุณเป็นเบื้องต้นเลยครับ
มวยชกแต่ไม่มีคนเชียร์ไม่มีคนชอบนี่ก็ไปไม่รอดนะครับฉะนั้นเราก็ถือว่าเป็นเกื้อหนุนซึ่งกันและกันด้วยนะครับสำหรับมวยโอ้โห
40,000 บาทลูก
ลุกขึ้นมาเพื่อ
เงิน
40,000
40,000 กองอยู่ข้างหน้าแล้ว
แดงคือแชมป์นะครับแดงแชมป์น้ำเงินรองแชมป์อันดับหนึ่งนะครับจะคว้าแชมป์พร้อม ทุนการศึกษามาได้หรือไม่
โอ้เจอกันมารอบหนึ่งแล้วที่เวทีมวยรังสิตครับอาจารย์
โอ้สูสีมากแยกไม่ออกนะครับความคิดเห็นแตก
เอาไปชกเวทีมวยนานาชาติรังสิต
ครับ
วันนั้นคู่ขี้มากวันนี้ เป็นการอนุมัติพิเศษของชมรมมวยสยามภาคอีสานให้แดงป้องกันแชมป์เลย
ครับ ไหนๆก็สูสีที่เวทีมวยรังสิตแล้ว เอา วันนี้นะถือว่าเอา มีเดิมพันมีแชมเปี้ยน เป็นเดิมพันด้วย 40,000 บาทนะครับ 40,000 บาท แชมป์คือแดง ชิงแชมป์น้ำเงิน นี่คือยกแรกนะครับอาจจะยังไม่อาวุธจะไม่ออกชัดเจนมากนะ แต่ก็เคยเจอกันมาแล้วนะครับที่ ระหว่าง ซ้ายกับขวา แดงซ้ายน้ำเงินขวาต้องชิงจังหวะกันออกครับ
อาจารย์ขวัญชัย
ครับผม
คู่นี้มาพร้อมกับสาวแหล่บ้านนา เนี่ย โอ้โห อาจารย์วันพรุ่งนี้จัดรายการอย่างสนุกมีความสุข
โอเคครับโอเค หมดยกที่หนึ่ง
โอ้โหเห็นไหมพี่อาจารย์ดูข้างๆพี่เซียนมวยนี่แบบ
โอ้โห
คู่ต่อไปครับเพชรแวงใหญ่ดาบรันสารคามมาแล้ว 4,000 บาทเพชรแหวงใหญ่มาแล้ว 4,000 บาทเอาขึ้นมาบนเวทีเลยนะครับเอามวยมาเลยครับยกที่2อาจารย์พลาดไม่ได้ครับ
ยก ที่สองคู่ชิงแชมป์ว่างครับชมรมมวยสยามอีสานนะครับภาคอีสานดูแดงเป็นแชมป์น้ำเงินขอชิงแชมป์ครับ
แดงนี่สีเกตน้ำเงินโคราชครับ
อีสานใต้ทั้งคู่ครับ
กรรมการนี่ว่าปีประทุมนี่ระดับผู้ในการ 48 49 นะ
ครับผมใช่ใช่โอ้โห
เนี่ย อาจารย์สุริยะโยธามาศครับ จากวาปีปทุมครับ โอ้ยมาเขี่ยล่างครับเดี๋ยวอาจารย์ครับข้อมูลครับ ดูครับมวยขวามวยซ้ายกับมวยขวาครับ นี่แดงในมวยซ้าย เท้าหน้ามีไว้ยืนเท้าหลังมีไว้เตะครับ ดูแม่ดูอย่างละเอียดยิบเลยนี่คือโคตรมวยเด็ก แถวอีสานใต้ทั้งคู่เลย ด้วยความภูมิใจของชมรมมวยสยามซึ่งมีผู้นำทัพเบอร์หนึ่งของประเทศไทยผู้กองรันสารคามครับเป็นนายกสมาคมแล้วก็เป็นประธานชมรมมวยสยามภาคอีสานหลายปีครับ
ครับ
โอ้ยบ้าอาจารย์เนี่ย
โอ้โห
ชกเวทีมวยนานาชาติรังสิตสูสี สูสีมาก
ยกหนึ่งยกสองยังสูสีดูไม่ออกครับ
เนี่ยพวกมวยเด็กโอ้ย
แดงซ้ายน้ำเงินขวาซ้ายกับขวาอีกแล้วคู่นี้
อย่าหลุดสืบลึกๆสืบใกล้ๆ
มาดูการยืนมวยนะครับยืนมวยสวยนะครับ โอ้โหยืนมวยมั่นคงมาก
ยืนมวยดีครับ โอ้แม่ นิ่งเหลือเกินนะ
นิ่งมากครับนิ่ง
นิ่งมากนิ่งมากนิ่งมากลำน้ำมูล ขอบคุณเสียบาทเสียบาททุ่งเขาหลวง ที่มอบลำน้ำมูลมา ขอบคุณท่านณัฐพงษ์ชัยเลิศ หัวหน้าคณะที่มอบยอดไผ่ยอดโพเงินมาโอ้โหพักก่อนพี่น้อง หายใจลึก
มาเลย มาช่วย
ๆเมื่อวานนี้สมบูรณ์แบบเครื่องปั่นไฟสมบูรณ์แบบ
ถือว่าผมเรียนแล้วนะครับ
โอเคครับอาจารย์
เอาละครับยกที่3ของมวยคู่ชิงแชมป์ครับ แดงลำน้ำมูลเล็กน้ำเงินยอดโพเงิน ยอดโพเงินเดินเข้าไป
โอ้ยต้องเดินครับเนี่ย
ต้องเดินครับ
40,000 บาทโอ้โห มาดูตัวไหนก่อนได้เปรียบอาจารย์ตัวขึ้นบน
ตัวไหนเกาะดูการเกาะ
ดูการก่อนดูการขึ้นคอ
ดูการกันดูการขวาง น้ำเงินครับยอดโพเงินลุย
แม่ เล็กสั้นขยันเดิน
ขยมขยมขยมดูการขยม
โอ้โห
เอาละครับ แม่นี่ขยมเขาขยม
แม่
เอาละครับ ลุยเข้าไปยอดโพเงิน ลำน้ำมูลเล็กโอ้โหออกซ้ายไปตี
โอ้โห
ดูการขวางขวางตีได้ไหมขวางแล้วตีได้ไหมโอ้โหแล้วตีศอกเลยสิครับโอ้โหตีเข่าไม่ได้ฟันศอกเลย
แม่
ไปแล้วครับยอดโพเงินเดินลุยต่อ ลำน้ำมูลเล็กตั้งรับ หัวซ้ายสวนเป็นระยะ
โอ้ยเด็กไทยใจเกินร้อยครับ
โอ้โหใจเกินร้อยทั้งคู่
เนี่ย ไม่แน่นะโอ้โห ต้องเป็นซอฟต์พาวเวอร์มวยไทยแน่นอนครับ
นี่นะครับ
ตามนโยบายพระท่าน รัฐบาลชุดนี้อ้าวเย็บมาบนซ้าย วางแข้ แม่ สายกันไปขวางด้วยมีศอกด้วย
มีศอกมีศอกด้วยมีศอก ศอกขวาของ ลำน้ำมูลเล็ก นอกจากจะมีเตะแล้วก็มีศอกครับเดินต่อครับยอดโพเงิน
เนี่ยได้ใจได้ใจ
ลุยต่อครับได้ใจแล้ว
มวยไทยได้ใจครับต้องเดินครับ เดินเปิดเกมครับชวนทะเลาะครับแม่ดักขวาง
โอ้โหลูกขวางของ
แม่
ลำน้ำมูลเล็ก
ก็ ทำความลำบากใจ หรือเปล่า
ลูกขวางนี่นะฮะ ไม่ย่อท้อครับเดินต่อครับยอดโพเงิน หมดยกโหกับหมัดขวาพอดีครับ ชกถูกระฆังพอดีหมัดนี้
พัก น้องความมันที่ตรงนี้
เอาละครับน้ำเงินลุยต่อ ดูการป้องกันตัวของแดงจะเป็นยังไง
หัวใจมวยไทยจากหัวใจต้องมาก่อนครับโอ้
หัวใจ
ยตัวนี้ ใจได้ใจเลยครับเนี่ย โอ้โห ขวางตีตีแม่มีตั้งกำแพงยัดไส้ด้วย
โอ้โหแทบจะวิ่งใส่เลยครับน้ำเงิน
เดินครับเดินครับ เลือดพอมันแรงเลือดพอมันแรง แม่
วางแข้งซ้ายก็สวยสำหรับ
แชมเปี้ยนเนี่ยนิ่งจริงๆอาจารย์
ลำน้ำมูลเล็ก ครับนิ่งมาก
นิ่งมากเลย
คอยตอบโต้คอยสวนเป็นระยะระยะ
ไม่มีตกใจไม่มีตกใจ
ยอดโพเงินแทบจะวิ่งเข้าใส่เลยครับด้วยความมั่นใจ ลำน้ำมูลเล็ก ตอบโต้เป็นระยะ โอ้โหการขวางของลำน้ำมูลเล็กดูการขวางอาจารย์เลยวัด
โอ้โห
ขวางดีจริงๆนะครับ
เนี่ยมวยไทย น้ำหนักเนี่ยอายุไม่ถึง15ชก2 นาทีพัก2 นาทีนะครับ
ครับ โอ้โหสวนด้วยซ้าย ยอดโพเงินครับลุย แดงก็ ตอบโต้เป็นระยะ
โอ้โห แม่กระโดดใส่เลยอ้าวขาลอดเชือกไม่เป็นไรเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ แม่หัวใจนี่นายแน่มากลูกแม่ สุดยอดเลยครับ โอ้โห ทีมงานเสียบาททีมงานคุณรัตพงษ์ชัยเลิศหัวหน้าคณะแม่ได้ใจเลยครับวันนี้ทั้งคู่ไม่ ต้องเขย่าต้องเขย่า
ดูการขยมเขย่าของน้ำเงิน
หมดยกที่สี่
โอ้ โหน้ำมันขาดแคลน โอ้จบไปด้วยน้ำมันขาดแคลนคุยกับแฟนก็ต้องดับไฟนะครับโอ้โหสุดยอดแห่งปี
<laughs>
ขอบคุณทุกท่านที่ ทำให้เกิดมวยดีๆได้ชมวันนี้ด้วยนะครับ ยกสุดท้ายยกที่5ครับ 40,000จะเป็นของใครแชมป์จะอยู่ที่เดิมหรือเปลี่ยนข้าง มันต้องพิสู กันที่นาทีสุดท้าย เงินยังสู้ไม่ถอยหน้าที่สุดท้าย เอาละครับแดงก็ตอบโต้เป็นระยะนะครับแดงแชมป์นะครับลำน้ำมูลเล็กน้ำเงินยอดโพเงิน ยังไม่หยุดครับจนกว่าเสียงระฆังจะดัง นี่คือคู่ชิงแชมป์นะครับ ชมรมมวยสยามภาคอีสานนะครับ แต่ว่าคู่คาใจมาตั้งแต่เวทีมวยนานาชาติรังสิตแล้วครับ นี่นะครับ ลูกกันลูกแก้ลูกทนหัวใจนักสู้ครับ โอ้โหนี่คือใช้เหลี่ยมครับ ความไม่ย่อท้อความหัวใจนักสู้ของมุมน้ำเงินนี่ไม่มีท้อถอยครับ แต่ก็ถือว่าป้องกันตัวได้ดี ครับ หมดยกที่5โอ้โห ยังสูสีอยู่ดีครับคู่นี้นะครับชกมาหลายครั้งนะครับ ครั้งที่แล้วนี่เวทีมวยนานาชาติรังสิตก็ยังสูสีอยู่ นะครับ จะมีการมอบเข็มขัดแล้วก็มาด้วยนะครับ ผู้ที่จะ ประดับเข็มขัดนะครับ ท่าน นายแพทย์กิติศักดิ์คณาสวัสดิ์นะครับ ต้องดูประกาศผลอย่างเป็นทางการก่อนนะครับ
พี่น้องที่เคารพรอฟังผล อย่างเป็นทางการสักครู่นะครับ รอฟังผลสักครู่
เชิญอาจารย์เรวัตเลยนะครับ
ท่านผู้มีเกียรติที่เคารพ ต่อไปนี้จะเป็นการประกาศคะแนนคู่ป้องกันแชมเปี้ยนรุ่น ลิตเติ้ลเวทพิกัดน้ำหนักไม่เกิน 29.5 กิโลกรัมของชมรมมวยสยามภาคอีสานในการป้องกันแชมป์ของนักมวยฝั่งแดง ผลคะแนนอยู่ในมือของกระผมเรียบร้อยแล้วครับ กรรมการท่านที่1ชัดชัยศรีสุรกุลให้ฝ่ายแดง 49 ฝ่ายน้ำเงิน 48 คะแนน กรรมการธีรพลระวิวันให้ฝ่ายแดง 49 ฝ่ายน้ำเงิน 48 คะแนนและกรรมการมงคลสุรเสนให้ฝ่ายแดง 49 ฝ่ายน้ำเงิน 48 คะแนนเป็นอันว่าแชมเปี้ยนยังรักษาได้เหมือนเดิมครับเพื่อเป็นเกียรติสำหรับแชมเปี้ยนวันนี้กระผมขอกราบเรียนเชิญท่านนายแพทย์กิติศักดิ์คณสวัสดิ์สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรมหาสารคามเขต 1 พรรคเพื่อไทย